เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ในส่วนของ Arcane Lineage กันอีกครั้งหนึ่งนะ เอาเป็นว่าจากที่ผมไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Lineage เป็นเวลานานเนี่ยก็น่าจะสัก 3 เดือนได้นะ ผมคิดว่าน่าจะ 3 เดือนจากคลิปล่าสุดที่ทำ ผมต้องขอเสียใจด้วยจริงๆนะที่ไม่ได้ลงคลิปต่อ แล้วก็อาจจะบิดคุณผู้ชมหลายๆคนด้วยนะ เพราะว่า ทางระยะห่างของคลิปล่าสุดเนี่ยนะก็น่าจะประมาณสัก 3 เดือนที่แล้วได้แล้วล่ะ จากที่เกมเนี่ยหายระบบหายหน้าหายตาในส่วนของการอัปเดตไปเป็นเวลานานเนี่ยก็ได้ในอัปเดตในมีการแจ้งอัปเดตในส่วนของช่องอัปเดตบนหน้า Discord ของผู้พัฒนานะครับผมในส่วนของหัวข้อแรกเนี่ยก็คือ ซ่อมในส่วนของระบบเทรดนะครับผมกับแชทแล้วก็ Global Restore Life นะครับผม2ชีวิตและมันก็ให้ข้อความอีกด้วยว่าจะมีอัปเดตใหญ่มากๆใน แบบในช่วงเวลาใกล้ถึงนี้นะครับผมจะมีอัปเดตที่ใหญ่มากรอเราอยู่นะ นั่นก็เป็นอะไรที่ผมเนี่ยตกใจมากเลยแหละสำหรับเกมเนี่ยนะที่กำลังจะมีอัปเดตแล้ว ซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นอัปเดตในส่วนของทุมด้านะครับผมกับเป็น biome ใหม่ทุมด้ากับในส่วนของ World Boss ตัวใหม่นะ ก็ตั้งตารอกันไว้นะครับผมในส่วนของมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับผมในวันที่ 8 August นี้นะครับผมหรือวันที่ 8 ก็คือวันนี้เลยนะ ในส่วนของหัวข้ออัปเดตแรกนะครับผม ก็คือเพิ่มความร้อนให้ของเตานะครับผมก็คือเหมือนกับว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยตัวของผู้เล่นเนี่ยนะจะสามารถที่จะไปไว้ชีวิตของตัวเองได้ผ่านการ ไป นี่โดดลงเตาตรงนี้ แต่ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะทำได้แล้วนะแต่ตัวเกมเนี่ยก็ได้อัปเดตนะ มาในวันที่ 8 นี้เนี่ยก็คือเราสามารถโดนและเจ็บได้แล้วใช่ไหมใช่แล้วเราสามารถโดนเตานี้แล้วเจ็บได้แล้วด้วยนะนี่ไงโคตรเจ็บเลยนะหายไปตั้ง7หน่วยเลยละเลือด และเลือดผมก็ไม่ได้มีเยอะอยู่แล้วไง โอเคครับผมในส่วนของก็คือการแก้ปัญหาการตายแบบสุ่มนะครับผมเมื่อออกจากเกมในขณะที่อยู่ในพื้นที่ว่างเปล่านะ นี่ผมไม่เคยเจอด้วยตัวเองนะแต่คงจะอารมณ์ประมาณว่าน่าจะตายในพื้นที่ที่ แบบเหมือน map ไม่โหลดของเกมแล้วมั้ง แก้ skill ของ Way of Light นะครับผมที่เดิมทีแล้วใช้เพียงแค่1 Mossy Rune นะครับผมจะทำงานได้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะแก้ไขเหตุการณ์สุ่มแบบที่จะเกิดขึ้นนะครับผมเมื่อหน้าจอดำ อันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะแก้ไขปัญหาแผนที่ Void ทับซ้อนกันนะครับผมกับแผนที่ของ Torius เองครับผมน่าจะเป็นแผนที่ทับกันละมั้ง ปรับให้ skill ติดตัวหรือ passive ของ Inferno นะครับผมให้เอฟเฟกต์ฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ย Regen Buff นะครับผมทำงานแล้วนะครับผมแก้ไข skill Curse Hunter ที่ไม่ทำงานกับศัตรูในด่านของ Curse Skit นะครับผม ปรับ skill ติดตัวปรับ skill ติดตัวของอาชีพคลาส Assassin นะครับผม STR Passive นะครับผมหรือว่าอาวุธพิษนั่นแหละให้มีคุณสมบัติพื้นฐานของ skill แทนนะครับผมยังคงได้โบนัสความแรงเพิ่มเติมของ STR นะครับผมเป็นค่าพื้นฐานหลักอยู่ดีนะ แก้ไขปัญหาผู้เล่นที่ติดบั๊กจนไม่สามารถที่จะปลดล็อกเผ่า Among Us ได้นะครับผมอันนี้ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะ ยืนยัน item drop จากแบบพิษหรือไม่บั๊กนะครับผมการ drop จะอ้างอิงจากผู้เล่นคนสุดท้ายที่ใช้พิษโจมตี อันนี้ก็เป็น test เหมือนกันผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมและไอ้นี่มันจะส่ง trade มาให้เราทำไมต้องเยอะแยะเลยเนี่ย แก้ไขบั๊กการใช้ Echo Shard นะครับผมในทางที่ผิดนะแก้บั๊กการใช้กุญแจวอยนะครับผมในทางที่ผิดอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันใช้ในทางที่ผิดหรือทางที่แบบไม่ถูกได้ยังไงนะ ปรับให้ skill Light Song นะครับผมที่เป็นรักษาพลังชีวิตได้เพียงแค่ครั้งเดียวต่อ turn เนี่ยนะการโจมตีหลายครั้งใน turn เดียวจะไม่นับเพิ่มนะครับผม แก้บั๊กเศษอาวุธหรือว่า weapon shard ที่สามารถซ้ำstack กันได้หรือว่าสร้างวอยได้นะครับผมแก้ปัญหาการเข้าสู่สถานะ Combat Role นะครับผมหากออกจากเกมระหว่างหน้าจอ Refight Combat Role เหรอแก้ไขสถานะนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะว่ามันเป็นยังไงนะหรือว่าออกกระทันหันหรือว่าการออกกระทันหันระหว่างที่ต่อสู้อยู่จะมีผลมากขึ้นแล้วนะเพราะปกติแล้วเนี่ยตัวเรานะเมื่อเราอยู่ในสถานะต่อสู้อยู่นะครับผมหรือว่าระหว่างที่สู้กับ monster อยู่นะถ้าเราไม่โดนโจมตีถึงตายเนี่ยเรามีโอกาสที่จะหนีได้นะครับผมก็คือการที่เราจะหนีออกใน turn ของตัวเองนะครับผมก็คือการที่เราสู้กับ monster อยู่นะครับผมแล้วก็กดกากบาทออกจากเกมไปเลยนะ แต่ในที่นี้เนี่ยตัวเกมนะครับผมเมื่อเรากลับเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมที่ตัวเราเนี่ยกำลังจะถูกบังคับกลับเข้า turn ที่เราออกไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าเราสามารถลบล้างสถานะนี้ด้วยการที่ก่อนเราอย่าเพิ่งขยับตัวครับผมแล้วทำการกด ESC และกด R และ Enter นะครับผมเป็นการรีเซ็ตตัวเองเพื่อกลับมายังจุดเกิดนะครับผมวิธีนี้เนี่ยจะสามารถไว้ใช้หนีเจ้าตัวของSentinel ได้นะ และเราก็จะไม่ถูกตามล่านะครับผม เป็นวิธีที่ผมบอกได้เลยว่าสามารถใช้กับพวกผู้เล่นใหม่ที่ไปเจอกับมอนโหดๆและกำลังจะตายนะครับผมแต่บางคนก็โชคร้ายหน่อยก็คือ บางคน reset กลับมาแล้วเนี่ยแต่ก็ยังคงติด fight อยู่ดีนะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะแต่ผมคิดว่าหลังจากนี้เขาคงน่าจะแก้แล้วล่ะจำกัดเอฟเฟกต์การฟื้นฟูครับผมจาก skill เสริมพลังของ Light Song นะครับผมไว้สูงสุดที่ 3 ครั้งต่อ turn เท่านั้นนะครับผมแล้วก็มีหมายเหตุจากทีมงานนะครับผมได้แก้ไขบั๊กทั้งหมดนี้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมที่จะมีประกาศสรุปออกมานะครับผมหรือเรียกง่ายก็คือตัวเกมนั้นนะครับผมได้อัปเดตมาก่อนที่จะมีประกาศจากทาง Discord ในวันที่ 8 August เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเอาเป็นว่าข้อมูลที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยถ้าหากมีถูกมีผิดบ้างเนี่ยก็ต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งที่จะทำคอนเทนต์แนวสรุปอัปเดตนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมมันก็เลยอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม แล้วในส่วนของทางที่นี้นะครับผมในตัวเกมเนี่ยกำลังจะอัปเดตใหญ่ในอนาคตนะครับผมอันใกล้นี้ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะภายในเดือนนี้สิ้นเดือนนี้หรือว่าจะเป็นต้นเดือนหน้าเราก็ต้องมาติดตามรอดูกันต่อไปนะครับผมสำหรับแฟนๆ Arcane Lineage ที่ยังอยู่ในช่องผมอยู่เนี่ยก็อย่าเพิ่งที่จะเลิกติดตามผมนะครับผม เอาเป็นว่าในวันนี้ในส่วนของช่อง Just Crazy Game ในส่วนของเกม Map Arcane Lineage ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ผมไม่ได้ทอดทิ้ง Arcane ครับผม แต่ผมไอเดียตันกับการทำ Arcane ครับผม และผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอย่างกับพวกฝรั่งพวกนั้นด้วยที่ผมจะมาทำ build นู้น build นี้ และผมเล่น Berserker จะโจมตีทีเดียวตายนะ ผมตัวคนเดียวนะ ปกติผมไม่ค่อยเล่นเกมนี้คนเดียวหรอกนะ ผมจะมีเพื่อนคอย backup อยู่ และช่วงนี้เนี่ยผมก็ติด Deepwoken มากๆเลยละเอาเป็นว่าเราจะได้เห็นคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งในภายในไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับผม เอาเป็นว่ามาในวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยละไปละ